ลิซ่า BLACKPINK จัดชุดตาข่ายยั่วๆ บลิ๊งค์นับถอยหลังคอนเสิร์ตใหญ่ หลังจากที่สี่สาว จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า วง BLACKPINK ได้ปล่อยอัลบั้ม Born Pink อัลบั้มที่สองของพวกเธอออกมา ก็สร้างสถิติกันรัวๆ มีรายงานว่างานชุดนี้ได้รับความนิยมอย่างสูง จนขึ้นถึงอันดับหนึ่งบน ยู เค Chart ซึ่งทำให้พวกเธอกลายเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้ ช่วงนี้ทั้งสี่สาวก็กำลังเตรียมตัวพร้อมกับคอนเสิร์ต World Tour Born Pink โดยคอนเสิร์ต World Tour จะเริ่มต้นจัดขึ้นที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ และล่าสุดลิซ่า BLACKPINK ก็ได้มาโพสต์รูปแจกความสวยสะพรั่ง ส่งทักทายบลิ๊งค์ทั่วโลก ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกัน พร้อมนับถอยหลังที่จะได้เจอศิลปินเฉิดฉายบนเวทีอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ